ผู้ชนะที่แท้จริงคือผู้ชนะใจตนเองและผู้ชนะใจผู้อื่นสิ่งนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะในวรรณกรรมสามก๊กด้วยตัวของขงเบ้งเองนั้นมีกำลังทหารน้อยมากเลยทีเดียวละครับในขณะที่จิวยี่ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นขุนพลในระดับ playmaker เลยทีเดียวนะครับของฝ่ายงอกก๊กกังตั๋งยังจะต้องจำนนนะครับต่ออารมณ์ความรู้สึกนะครับที่โดนขงเบ้งนั้นมาทำการจัดการซะจิตใจอ่อนปวกเปียกแล้วก็เรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นนะฮะแทนที่ว่าจะมีอำนาจต่อรองกับขงเบ้งนะครับในการจะไปสู้รบกับโจโฉก็ลำบากมากเลยทีเดียวละครับแต่อย่างไรก็ตามละครับสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งกองทัพของฝ่ายแคว้นง่อโดยจิวยี่เนี่ยนะครับจะต้องไปทำการเจรจาพูดคุยนะครับสร้างความเข้าใจอันดีแล้วอำนาจเด็ดขาดในการบัญชาการทางการทหารและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องตกอยู่ในมือของจิวยี่เป็นแน่แท้นะครับดังนั้นครับหลังจากที่ขงเบ้งได้ทำการเกลี้ยกล่อมนะครับจนกระทั่งจิวยี่นะฮะแม่ทัพใหญ่บุคคลสำคัญของฝ่ายแคว้นง่อนั้นจะต้องตัดสินใจแล้วครับอย่างเด็ดขาดนะฮะเปิดเผยความคิดออกมาแล้วว่าจะทำการต้านทานกองทัพใหญ่ของฝ่ายโจโฉจิวยี่พร้อมด้วยโลซกและขงเบ้งเดินทางไปนะครับที่ที่ประชุมครับในที่ประชุมแห่งนั้นเนี่ยแน่นอนว่าซุนกวนก็ได้ทำการเรียกนะให้นายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับจำนวนประมาณสามสิบนายซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้นนะฮะเป็นระดับ playmaker นะครับของฝ่ายแคว้นง่อมาทำการรวมตัวกันในที่ประชุมนั้นก็แน่นอนว่าซุนกวนนั่งอยู่หัวโต๊ะขุนนางฝ่ายบุญก็อยู่ฝั่งหนึ่งขุนนางฝ่ายบู๊ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทั้งหมดทั้งปวงแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบเต็มยศคาดกระบี่พร้อมด้วยมีเครื่องประดับอะไรต่างๆนะฮะวิทยาฐานะอย่างชัดเจนมากเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นวันชี้ชะตาของฝ่ายแคว้นง่อว่าจะเดินเกมจากนี้ต่อไปอย่างไรแน่นอนว่าเมื่อซุนกวนนะครับเห็นหน้าจิวยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะไม่ได้เห็นกันมานานนะครับเพราะว่าหน้าที่ของจิวยี่นั้นก็คือทำการลาดตระเวนนะครับในบริเวณชายแดนนะครับพรมแดนที่ติดกับแม่น้ำแยงซีเกียงแล้วก็แม่น้ำต่างๆนะครับที่เป็นดินแดนนะฮะที่จะต้องเฝ้าระวังซุนกวนยิ้มแย้มนะฮะพูดคุยทักทายไปยังจิวยี่ว่าท่านแม่ทัพจิวยี่ท่านเป็นอย่างไรบ้างหรือสบายดีหรือจิวยี่ก็พูดคุยนะฮะตามประษาในระยะแรกแต่สุดท้ายครับก็มาถามความเห็นแล้วครับจิวยี่ไม่รอช้าถามความเห็นไปยังท่านผู้นำซุนกวนแห่งแคว้นง่อและแคว้นอวดถามว่าโจโฉยกกองทัพใหญ่มาตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำฝั่งตรงข้ามบริเวณอ่าวกังแฮท่านซุนกวนคิดอ่านเป็นประการใดจะทำการตัดสินใจอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ซุนกวนบอกว่าท่านจิวยี่ข้าอยากให้ท่านจิวยี่ได้อ่านจดหมายที่โจโฉฝากให้ทูตนั้นนำมามอบให้กับข้าซะก่อนว่าแล้วครับซุนกวนก็สั่งให้ลูกน้องนำจดหมายไปให้ท่านจิวยี่อ่านจิวยี่ได้รับจดหมายก็เปิดอ่านดูนะฮะก็เป็นถ้อยคำของการขู่กรรโชกเรียกว่าขู่หนักมากนะครับไปยังซุนกวนโดยเนื้อความนั้นบอกว่าโจโฉนั้นมีกำลังถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหมื่นซึ่งมากมายมหาศาลเลยทีเดียวจิวยี่อ่านแล้วก็หัวเราะนะครับบอกว่าท่านซุนกวนท่านเชื่อด้วยหรือว่าโจโฉมีกำลังทหารมากถึงเพียงนี้ซุนกวนก็มีต่อมเอะแล้วครับก็เลยถามไปยังแม่ทัพจิวยี่ว่าท่านแม่ทัพจิวยี่ท่านพูดแบบนี้ท่านคิดเห็นเป็นประการใดกับสถานการณ์เช่นนี้จิวยี่ก็เลยถามกลับไปยังซุนกวนแล้วครับบอกว่านายท่านซุนกวนแล้วท่านคิดเห็นเป็นประการใดอยากฟังจากท่านก่อนซุนกวนบอกว่าข้าไม่รู้ข้าไม่มั่นใจ เพราะว่าทำการหารือกับบรรดาที่ปรึกษากุนซือรวมถึงนายทหารฝ่ายบุญฝ่ายบู๊ทั้งหลายแล้วก็ยังไม่สามารถตกลงใจยังลังเลใจอยู่เพราะว่าต้องคิดอ่านให้รอบคอบกับเรื่องนี้จิวยี่ถามต่อไปอีกว่าแล้วส่วนใหญ่ล่ะพูดอย่างไรซุนกวนบอกว่าขุนนางฝ่ายบุญนั้นได้ทำการเสนอให้ข้านั้นอ่อนน้อมถ่อมตนยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉจิวยี่ถามเลยครับว่าใครใครเป็นคนเสนอแนวคิดให้สวามิภักดิ์ซุนกวนหันไปควับเลยทีเดียวละครับบอกนั่นไงเตียวเจียวเตียวเจียวนั่งอยู่ตรงนั้นจิวยี่ครับหันควับหัวมองแรงไปหาเตียวเจียวนะด้วยสายตาที่มีรังสีอำมหิตก็ไม่ปานถามว่าท่านเตียวเจียวทำไมท่านถึงคิดเช่นนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเถิดเตียวเจียวบอกว่าท่านแม่ทัพจิวยี่ข้าจะเล่าให้ท่านฟังก็แล้วกันโจโฉนั้นมีกำลังทัพจำนวนมากมายมหาศาลทั้งทัพบกทัพเรืออีกทั้งยังมีจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้อยู่ในอุ้งมือเป็นลูกไก่ในกำมือของโจโฉเพราะฉะนั้นไม่ว่าโจโฉจะสั่งเคลื่อนพลอย่างไรก็สามารถสั่งการได้โดยมีความถูกต้องตามหลักการเพราะว่าเป็นรับสั่งของจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้ยังไงเล่านอกจากนี้แล้วโจโฉก็ยังเป็นสมุหานายกที่นำกำลังทหารมาเรียกได้ว่าร้อยหมื่นเลยทีเดียวกำลังของเราฝ่ายกังตั๋งนั้นหรือจะไปสู้กับทัพของฝ่ายโจโฉได้ข้าเตียวเจียวจึงได้ทำการเสนอไปยังท่านซุนกวนบอกว่ายังไงก็ขอให้อ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์ไปก่อนแล้วค่อยวางแผนกันในภายหลังก็แล้วกันจิวยี่นะครับโหตวาดแล้วครับมองแรงแล้วก็ตวาดนะครับไปยังเตียวเจียวแล้วครับว่าเตียวเจียวเจ้าพูดแบบนี้ไม่ได้ถูกต้องเลยแม้ว่าโจโฉนั้นจะเป็นสมุหนายกยกกำลังมาตามรับสั่งของจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้แต่ท่านเองก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแคว้นง่อแคว้นอวดกับเราดินแดนนี้เป็นดินแดนที่หลายคนพร่ำสร้างขึ้นมาแล้วนี่ท่านจะยกดินแดนนี้ให้กับโจโฉไปได้อย่างไรท่านทำเช่นนี้ไม่ถูกไม่ต้องจิวยี่ครับยังได้พูดต่อนะครับหันไปพูดกับซุนกวนแล้วก็บรรดานายทหารทั้งหลายนะครับทั้งที่เป็นฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊สามสิบกว่าคนที่อยู่ในที่ประชุมนั้นหันมามองจิวยี่เพื่อฟังในสิ่งที่จิวยี่กำลังจะพูดต่อไปนี้จิวยี่บอกว่านายท่านซุนกวนและบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้โจโฉนั้นหรือจะมาสู้กับฝ่ายเราได้แม้ว่าโจโฉนั้นจะมีกำลังทหารที่จำนวนมากแต่ท่านต้องคิดดูให้ดีว่าสิ่งที่โจโฉได้บอกว่ามีกำลังทหารนับร้อยหมื่นนั้นจริงหรือไม่นอกจากนี้แล้วสิ่งที่โจโฉได้ทำไปถือได้ว่าเป็นการผิดต่อหลักพิชัยสงครามถึงหลายประการด้วยกันในประการที่หนึ่งโจโฉนั้นนำกองทัพใหญ่บุกมาทางด้านตอนใต้ซึ่งหมายจะเอาดินแดนของฝ่ายโง่แต่ว่าโจโฉนั้นไม่ดูตามาตาเรือเลยเพราะว่าทางด้านตอนเหนือนั้นก็ยังไม่สงบดีนักยังมีมาเทงแห่งเสเหลียงและหันซุยซึ่งสองคนนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากในตอนเหนือโจโฉละทิ้งแดนภาคกลางมาแต่กลับละเลยที่จะระมัดระวังการป้องกันเมืองจากแดนตอนเหนือมาเทงหันซุยแบบนี้เรียกว่าผิดหลักการตามพิชัยสงครามประการที่หนึ่งในประการที่สองทหารของโจโฉส่วนใหญ่ที่ยกมาก็เรียกว่าเป็นทหารบกแล้วจะมาสู้กับพวกเราซึ่งเป็นนายทหารแห่งฝ่ายง่อที่มีความชำนาญในการรบทางน้ำรบทางเรือแบบนี้เรียกว่าเอาจุดอ่อนมาเจอจุดแข็งของเราผิดหลักการพิชัยสงครามอีกประการหนึ่งประการที่สามที่โจโฉนั้นผิดหลักพิชัยสงครามก็คือการยกทัพมาในช่วงหน้าหนาวเช่นนี้ต้นไม้ใบหญ้าธัญพืชทั้งหลายก็ไม่อุดมสมบูรณ์แล้วม้าศึกม้าที่เดินทัพมาด้วยจะกินอะไรกันเล่าเรียกว่าท้องกิ่วหิวหญ้า ลำบากมากเลยทีเดียวแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการบั่นทอนกำลังของฝ่ายตนไปมากอีกเหมือนกันในประการที่สี่โจโฉก็ยังผิดหลักการทางพิชัยสงครามอีกเพราะว่าการยกทัพมาในดินแดนที่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางอำนาจของตัวเองแล้วไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในภูมิประเทศไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในภูมิอากาศแบบนี้ทหารที่เดินทางมาไกลย่อมไม่คุ้นเคยโรคภัยไข้เจ็บก็อาจที่จะไปย่ำกลายบรรดาทหารในกองทัพของโจโฉได้นี่แสดงให้เห็นเลยว่าโจโฉนั้นแม้ว่าจะมีกำลังทหารที่มากมายสักเพียงใดก็มิอาจที่จะสู้กำลังทหารที่น้อยกว่าของเราไปได้เลยทีเดียวดังนั้นข้าจิวยี่จึงให้คำมั่นกับท่านซุนกวนว่าจากการที่ข้าประเมินสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทัพของโจโฉนั้นมิอาจที่จะมาต่อสู้กับทัพของเราได้และทัพของเราจะสามารถที่จะเอาชนะทัพของโจโฉไปได้เป็นแน่แท้นะท่านซุนกวนนะซุนกวนได้ยินเช่นนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับลุกพรวดพลาดขึ้นมานะครับโอ้โหจากที่นั่งของประธานในพิธีบอกว่าสิ่งที่จิวยี่พูดนั้นต้องใจข้าเป็นยิ่งนักโจโฉนั้นมีศัตรูก่อนหน้านี้อยู่มากมายคนที่เป็นศัตรูคนสำคัญอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดลิโป้เล่าเปียวต่างได้จากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้าซุนกวนเท่านั้นเหลือแต่ข้าซุนกวนหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ต้านทานโจโฉได้ดังนั้นข้าตัดสินใจอย่างเต็มที่แล้วว่าจะทำการปราบเจ้าโจโฉให้สิ้นซากไปเลยจิวยี่ลุกขึ้นพรวดขึ้นมาโอ้โหเดินมาที่หน้าซุนกวนข้าจะสู้ตายใช้ชีวิตของข้าในการต่อสู้กับโจโฉให้ถึงที่สุดเอาชนะให้ได้อย่างเด็ดขาดไปเลยหากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ข้ามีความกังวลใจของจิวยี่เป็นยิ่งนักก็เพราะว่าข้าเห็นว่าท่านซุนกวนนั้นยังโลเลยังชักช้ายังตัดสินใจไม่ได้ท่านจะเอายังไงกันแน่ท่านซุนกวนซุนกวนดีเช่นนั้นครับเอ้ยจิวยี่ทนไม่ไหวแล้วชักดาบขึ้นมาโชว์เลยทีเดียวแล้วครับแล้วนำดาบนั้นบอกข้าตัดสินใจแล้วนำดาบนั้นฟันไปที่โต๊ะครับมุมโต๊ะโชว์หูยมุมโต๊ะขาดพูเป็นสามเหลี่ยมออกมาครับใครก็ตามที่ยังพูดเกลี้ยกล่อมให้ข้าซุนกวนยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉจะต้องเป็นดังเหมือนโต๊ะตัวนี้โอ้โห เรียกได้ว่าโอ้โหตัดไม้ข่มนามเลยทีเดียวแล้วครับตัดไม้ข่มนามว่าแล้วครับหันไปหาจิวยี่เรียกจิวยี่มาดิครับนายท่านโอ้โหจิวยี่บอกครับนายท่านซุนกวนไปนำดาบอาญาสิทธิ์มามอบให้จิวยี่ให้แม่ทัพจิวยี่มีสิทธิ์ขาดในการบัญชาการรบครั้งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเบ็ดเสร็จทุกคนต้องเชื่อฟังเท่านั้นโอ้โหจิวยี่บอกรับบัญชานายท่านซุนกวนโอ้โหรับดาบอาญาสิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจิวยี่ครับจิวยี่แล้วครับนำดาบอาญาสิทธิ์ครับหันไปหาบรรดานายทหารทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบูและขุนน้ำขุนนางทั้งหลายบอกว่าดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือของข้าจิวยี่ใครขัดขืนประหารเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับในที่ประชุมนั้นก็โหเงียบกริบเลยทีเดียวแล้วครับไม่มีใครที่จะกล้าหือกล้าอือแล้วครับกับแม่ทัพจิวยี่ที่มีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือของแม่ทัพจิวยี่ต่างคนต่างแยกย้ายกลับที่พักของตัวเองบางคนก็ไปทำใจบางคนก็สะใจหลังจากนั้นครับเมื่อจิวยี่นั้นได้เดินออกมาจากที่ประชุมก็เดินทางกลับไปที่บ้านพักของแม่ทัพจิวยี่คนที่จิวยี่เห็นว่ามายืนรอนะครับอยู่ที่หน้าบ้านแหม ไม่ได้รอที่ท่าน้ำละครับแต่ว่ามารออยู่ที่หน้าบ้านของจิวยี่นั้นก็คือท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งครับจิวยี่ถามว่าท่านขงเบ้งมาพบกับข้าท่านมีธุระอันใดหรือมีอะไรที่จะมาหารือกันเพิ่มเติมหรือไม่ขงเบ้งบอกว่าท่านจิวยี่แน่นอนว่าในตอนนี้ท่านมีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือแต่ว่าคนที่เราจะต้องกังวลในตอนนี้ก็คือท่านซุนกวนเพราะว่าท่านซุนกวนนั้นตอนนี้ยังลังเลใจอยู่แม้ว่าจะมอบดาบอาญาสิทธิ์ให้กับท่านแม้ว่าจะทำการตัดนะฮะที่มุมโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในหัวใจของท่านซุนกวนนั้นยังเป็นความรู้สึกที่สับสนวกวนและไม่สบายใจดังนั้นอยากจะให้ท่านจิวยี่นั้นเดินทางไปหาท่านซุนกวนไปพูดคุยกันนอกรอบไปพูดคุยกันหลังบ้านไปทำความเข้าใจให้ท่านซุนกวนได้มีความมั่นอกมั่นใจว่าในศึกครานี้พวกเราน่าจะได้รับชัยชนะจิวยี่บอกกับขงเบ้งว่าเห็นด้วยทุกประการกับสิ่งที่ขงเบ้งได้กล่าวไว้ดังนั้นจิวยี่จึงได้รีบเดินทางนะครับไปพบกับซุนกวนผู้ที่เป็นผู้นำสูงสุดของแคว้นง่อเมื่อเดินทางไปพบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซุนกวนก็ทักทายกับจิวยี่ตามประสานะครับของคนที่รู้จักกันหลังจากนั้นครับจิวยี่ก็ได้พูดคุยกับซุนกวนไปว่าข้ารู้ว่าท่านซุนกวนนั้นยังมีความวิตกกังวลใจใช่หรือไม่ซุนกวนก็บอกว่าแน่นอนสิ่งที่ซุนกวนกังวลใจก็คือกองทัพของโจโฉนั้นเกรียงไกรเป็นยิ่งนักมีจำนวนมากมายมหาศาลเรียกว่า out number จำนวนนั้น matter มีความสำคัญจำนวนนั้นมีความเกี่ยวข้องในโอกาสที่จะได้รับชัยชนะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่การรบทัพจับศึกนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆถ้าพ่ายแพ้ไปแล้วเรียกว่าล้มทั้งกระดานซุนกวนนั้นก็คงจะลำบากเป็นยิ่งนักจิวยี่บอกว่าข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านซุนกวนเนี่ยมีความวิตกกังวลเรื่องของจำนวนทหารกองทัพที่มีความยิ่งใหญ่มหาศาลของโจโฉข้าจะเล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่งจากที่โจโฉนั้นได้กล่าวอ้างว่าโจโฉนั้นมีกำลังทหารถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหมื่นนั้นเรื่องนี้เห็นว่าจะไม่จริงจิวยี่พูดเพิ่มเติมไปยังซุนกวนแล้วครับว่าข้าทำการนับนิ้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิ้วอาจจะไม่พอแต่ว่าทหารที่แท้จริงของโจโฉนั้นเมื่อคำนวณสระตะแล้วไม่น่าจะมีเกิน เจ็ดสิบแปดสิบ หมื่นเท่านั้นเรียกว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะท่านซุนกวนดังนั้นกำลังทหารของเราแม้ว่าจะมีน้อยกว่าแต่ก็น้อยกว่าไม่กี่สิบหมื่นเรียกว่าใกล้เคียงกันแถมเรายังมีโอกาสอย่างที่จิวยี่ได้กล่าวไปแล้วถึงการผิดต่อหลักการพิชัยสงครามของโจโฉนั่นเองซุนกวนได้ยินสิ่งที่จิวยี่พูดก็รู้สึกสบายใจสีหน้าก็เปลี่ยนนะครับมีสีเลือดมากขึ้นตอนแรกก็คงจะหน้าซีดเผือดเป็นไก่ต้มแต่ว่าตอนนี้ซุนกวนนั้นเลือดนะครับมีสีหน้าเลือดฝาดขึ้นมาก็รู้สึกสบายใจบอกว่าขอบคุณท่านจิวยี่มากค่ะซุนกวนสบายใจแล้วสบายใจแล้วว่าแล้วครับซุนกวนเดินพรวดพราดเข้าไปหาจิวยี่ครับนำมือไปตบที่หลังของจิวยี่เบาๆบอกว่าข้าเข้าใจแล้วท่านจิวยี่ข้าไม่น่าจะไปหลงคารมของเจ้าเตียวเจียวเลยเจ้าคนพวกนี้ใช้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องได้ราวเอาอย่างนี้ท่านจิวยี่นะท่านรีบเนี่ยที่จะไปพูดคุยกับโลซกแล้วก็ท่านแม่ทัพเทียเภาบอกให้ทำการคัดเลือกเกณฑ์ทหารมานะแล้วก็ทำการฝึกทหารให้ดีให้จงดีเลยทีเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ฝากท่านจิวยี่ด้วยนะจิวยี่บอกว่ารับคำไม่มีปัญหาท่านซุนกวนซุนกวนยังพูดต่อไปอีกแล้วครับว่าเดี๋ยวข้าจะตระเตรียมกำลังทหารเป็นกองหนุนไปสนับสนุนการรบในการช่วยเหลือท่านอีกแรงหนึ่งจิวยี่ก็ขอบคุณนายท่านซุนกวนหลังจากนั้นครับจิวยี่ก็ขอลาซุนกวนเดินออกมาพลางคิดในใจด้วยความรู้สึกสบายใจ และก็กังวลใจในเวลาเดียวกันที่ผมบอกว่าจิวยี่นั้นมีความสบายใจก็เพราะว่าซุนกวนนั้นเข้าใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับว่าการรบในครานี้น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้แต่สิ่งที่จิวยี่นั้นมีความวิตกกังวลในใจของจิวยี่เป็นยิ่งนักก็คือขงเบ้งนั่นเองครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่จิวยี่กังวลใจกังวลเพราะว่าขงเบ้งนั้นช่างร่วงรู้ความคิดของซุนกวนช่างร่วงรู้สถานการณ์เป็นยิ่งนักสิ่งนี้ทำให้จิวยี่มองไปว่าขงเบ้งนี่แหละคือคนที่เป็นตัวอันตรายต่อแคว้นง่ออย่างมากเลยทีเดียวละครับความรู้สึกในการที่จะสังหารแล้วก็กำจัดให้ขงเบ้งต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจในหัวใจและความคิดของจิวยี่นั้นเริ่มบังเกิดณบัดนั้นเลยทีเดียวละครับดังนั้นครับสิ่งที่จิวยี่ตัดสินใจที่จะกระทำในตอนนั้นก็คือการเดินทางไปหาโลซกที่บ้านพักของโลซกจิวยี่ทำการพูดคุยหารือกับโลซกในเรื่องนี้อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับก็คือเรื่องของขงเบ้งฮกหลงนั่นเองครับจิวยี่บอกว่าขงเบ้งนั้นช่างล่วงรู้ถึงจิตใจของนายท่านซุนกวนผู้ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของแคว้นง่ออีกทั้งยังเข้าใจสถานการณ์เป็นผู้ที่มีความปราดเปรื่องเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นยิ่งนักข้าจิวยี่อยากจะจัดการให้ขงเบ้งนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไปเลยทีเดียวณตอนนี้เลยโอ้โหโลซกได้ยินเช่นนั้นเป็นยังไงล่ะครับคัดค้านท่านจิวยี่ใจเย็นๆขอทัดทานก่อนเหตุผลที่โลซกนะครับพูดกับจิวยี่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าจิวยี่ทำการจัดการสังหารขงเบ้งในตอนนี้เรียกว่าเป็นการตัดมือตัดไม้ของฝ่ายกังตั๋งไปเลยการกำจัดคนอย่างขงเบ้งก็เหมือนกับว่าการทำลายสมองของตัวเองในการที่จะสู้รบกับโจโฉหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้มิควรทำการจัดการขงเบ้งในขณะนี้จิวยี่บอกว่าท่านโลซกแล้วท่านจะทำอย่างไรขงเบ้งนั้นเป็นภัยเป็นตัวอันตรายของแคว้นง่อเป็นแน่แท้โลซกบอกว่าทำไมเราไม่ผูกมิตรกับเขาลองเกลี้ยกล่อมให้เขามาเป็นพวกของเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์จิวยี่ถามไปยังโลซกว่าเราจะทำอย่างไรล่ะท่านโลซกที่จะทำการเกลี้ยกล่อมให้ขงเบ้งนั้นละทิ้งพระเจ้าอาเล่าปีแล้วมาอยู่กับพวกเราแต่โดยดีที่แคว้นง่อกังตั๋งโลซกบอกว่าก็นี่ยังไงเล่าเรามีจูกัดกินพี่ชายแท้ๆของขงเบ้งจูกัดเหลียงก็ให้จูกัดกินนั้นไปทำการพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ขงเบ้งนั้นมาทำงานอยู่ด้วยกันซะเลยพี่น้องสองคนทำงานอยู่ในก๊กเดียวกันแบบนี้สวยงามยิ่งนักจิวยี่แหละครับแหมได้ยินในสิ่งที่โลซกพูดก็มีความเห็นด้วยเป็นนะ agree แหมเห็นด้วยเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นให้ท่านโลซกไปจัดการก็แล้วกันโลซกก็รับคำแล้วหลังจากนั้นครับวันรุ่งขึ้นจิวยี่ก็ทำการไปพบกับทหารที่ตัวเองสั่งการบัญชาการมาก่อนหน้านี้ว่าให้มาทำการรวมตัวกันที่ริมฝั่งน้ำบรรดาขุนน้ำขุนนางนายทหารทั้งหลายก็มารวมตัวกันอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะและมีความแข็งแกร่งเป็นยิ่งนักซึ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนละครับว่าจิวยี่ได้ทำการสั่งการในที่ประชุมก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าใครก็ตามที่มาสายใครก็ตามที่ไม่มาจะต้องถูกลงโทษตามบทพระอัยการศึกอย่างเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยซึ่งเมื่อจิวยี่นะครับเดินทางไปที่พื้นที่ในการสั่งการบัญชาการรบทหารก็ทำการตั้งแถวอย่างสง่างามมากเลยทีเดียวละครับจิวยี่ยืนอยู่บนแท่นมีทหารขนาบซ้ายขวาคอยพิทักษ์รักษาพร้อมที่จะทำการบัญชาการรบให้กับทหารหารทั้งหลายแห่งแคว้นง่อหลังจากนั้นล่ะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่จิวยี่เห็นก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นในที่นี้ก็คือไม่เห็นแม่ทัพใหญ่เทียเภามาทำการร่วมรับฟังการสั่งการของจิวยี่อย่างเป็นทางการในคราแรกจิวยี่รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ไม่พอใจเป็นยิ่งนักแต่ในขณะเดียวกันครับเทียเภานั้นก็เห็นว่าตัวเองนั้นมีความอาวุโสในการทำงานและอาวุโสทางอายุมากกว่าจิวยี่มากมายนักจึงรู้สึกไม่ดีนะครับที่ซุนกวนนั้นแต่งตั้งให้จิวยี่นั้นเป็นแม่ทัพใหญ่ตนเองจึงไม่มาที่รวมพลทำการขาดการรวมแถวในคราวนั้นจิวยี่ก็ทำการพูดแบบเหน็บแนมแต่ก็ไม่ได้พูดตรงๆบอกว่าหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้พวกเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดในรายละเอียดลงไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รอช้าแต่งตั้งให้ท่านอุยกายแล้วก็ท่านฮันตงนี่เป็นแม่ทัพเรือหน้าไปทำการวางกำลังอยู่ที่ปากน้ำซำกังแล้วก็มีการจัดตั้งนะครับให้กับเจียวขิมจิวท่ายนำกองทัพเป็นกองทัพที่สองรวมถึงสั่งการให้เล่งทองและปัวเจี้ยงเป็นอีกหนึ่งกองทัพแล้วก็วางกองทัพเป็นระเบียบเรียบร้อยอธิบายนะครับให้เห็นภาพนะฮะอย่างมีความรัดกุมตามหลักการแล้วก็ดูสง่างามมีประสิทธิภาพอานุภาพอย่างแรงกล้าเป็นยิ่งนักเย็นในวันนั้นนะครับหลังที่ประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลูกชายของเทียเภาครับซึ่งเป็นนายทหารเช่นเดียวกันก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปทำการรายงานให้กับบิดาของตัวเองที่ชื่อว่าเทียเภาเนี่ยนะฮะที่ขาดประชุมขาดการรวมแถวเนี่ยนะฮะให้ทราบว่าจิวยี่เป็นแม่ทัพที่มีความสง่างามทำการวางแผนได้อย่างรัดกุมมีระเบียบวินัยแล้วก็มีหลักการตามหลักพิชัยสงครามเรียกว่ามีความเก่งกาจปราดเปรื่องและเป็นนักการทหารโดยแท้เทียเภาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสะท้อนใจว่าตนเองนั้นกลับนำเรื่องส่วนตัวมาตัดสินแล้วไม่ยอมใช้โอกาสนี้ในการทำประโยชน์เพื่อดินแดนอันเป็นที่รักยิ่งของตนดังนั้นเทียเภาจึงรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับหลังจากนั้นครับเทียเภาครับไม่รอช้าเดินทางไปที่บ้านพักนะครับของจิวยี่เพื่อไปแสดงการขอโทษขอขมาแล้วก็ขอโอกาสจากจิวยี่เพื่อที่จะได้ทำประโยชน์นะครับให้กับบ้านกับเมืองของตนจิวยี่ก็รับในสิ่งที่เทียเภาขอขมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอย่างไรก็ตามละครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่จิวยี่กังวลใจไม่ใช่เรื่องของเทียเภาหรอกครับจิวยี่กังวลคนที่มีความฉลาดแล้วก็รู้ทันผู้นำแห่งกังตั๋งนั่นก็คือขงเบ้งอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับในตอนแรกเนี่ยจิวยี่ก็อยากจะทำการสังหารให้ขงเบ้งนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจหากแต่ว่าโลซกนะครับที่เป็นคนสนิทของจิวยี่นั้นได้ทำการขอร้องนะครับให้จิวยี่นั้นตัดสินใจใหม่นะครับเปลี่ยนจากการที่จะไปสังหารมาเป็นการไปขอให้มาเข้าพวกดังนั้นครับจิวยี่จึงได้เรียกนะครับให้จูกัดกินมาทำการเข้าพบเพราะว่าจูกัดกินเนี่ยเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของขงเบ้งจูกัดกินนั้นเมื่อมาพบกับจิวยี่แล้วก็เลยถามว่าท่านจิวยี่มีอะไรจะสั่งการกับข้าหรือไม่จิวยี่บอกว่ามีอย่างแน่แท้อันตัวท่านนั้นเป็นพี่ชายของขงเบ้งแล้วมาบัดนี้ขงเบ้งทำงานให้กับพระเจ้าอาเล่าปีทั้งทั้งที่ขงเบ้งเองนั้นควรที่จะทำงานให้กับองค์พระจักรพรรดิมาบัดนี้ขงเบ้งมาอยู่ที่แดนกังตั๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นควรว่าอยากจะให้ขงเบ้งนั้นมาทำงานให้ถูกกับผู้บังคับบัญชา ที่เหมาะที่ควรนั่นก็คือนายท่านซุนกวนจึงอยากจะขอให้ท่านจูกัดกินนั้นไปทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ขงเบ้งนั้นมาทำงานรับใช้ต่อท่านซุนกวนจะได้หรือไม่จูกัดกินบอกว่าท่านจิวยี่ข้ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นยิ่งนักเพราะว่านับตั้งแต่ที่ข้าจูกัดกินนั้นมาทำงานอยู่ที่งอกกกังตั๋งนี้ข้าจูกัดกินก็ไม่เคยทำความดีความชอบครั้งใหญ่แต่ประการใดแต่นี่คือโอกาสอันดีที่ข้าจูกัดกินจะได้ทำการตอบแทนต่อแผ่นดินที่ตระกูลซุนนั้นได้พร่ำสร้างมาดังนั้นเดี๋ยวข้าจัดการให้ในเรื่องนี้จิวยี่ก็ขอบคุณจูกัดกินจูกัดกินก็เดินทางนะครับไปพบกับจูกัดเหลียงอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งที่บ้านพักของขงเบ้งเมื่อเดินทางเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจูกัดกินก็ทำการพูดคุยทักทายจูกัดเหลียงขงเบ้งสักระยะหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าพอพูดคุยกันไปปรับทุกข์พูดคุยกันถึงเรื่องเก่าๆนะฮะพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างนะฮะจนมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับจูกัดกินก็เข้าเรื่องแล้วครับมาบอกว่ามาบัดนี้อยากจะให้ขงเบ้งนั้นมาทำงานอยู่กับซุนกวนขงเบ้งนั้นรู้ดีแล้วครับว่านี่คือแผนแล้วก็เป็นคำสั่งโดยตรงนะครับจากจิวยี่เป็นแน่แท้จึงทำให้พี่ชายของตัวเองอย่างจูกัดกินเพราะเขาก็คงจะรู้จักนิสัยของพี่ชายเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นจูกัดกินก็เลยพูดแล้วครับเริ่มพูดไปบอกว่ามาบัดนี้น้องได้มาอยู่ที่ดินแดนกังตั๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วพี่กินเองเนี่ยก็ทำงานอยู่กับท่านซุนกวนน้องเองเนี่ยน้องจูกัดเหลียงเนี่ยก็ควรจะมาทำงานอยู่ด้วยกันพี่น้องทำงานด้วยกันอย่างนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมครอบครัวเดียวกันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกันสิถึงจะเป็นสิ่งที่ดีขงเบ้งนั้นได้ทำการตอบไปยังจูกัดกินแล้วครับว่าสิ่งที่ท่านพูดมานั้นถูกต้องแต่เป็นการถูกต้องในระดับของครอบครัวอันข้าจูกัดเหลียงขงเบ้งนั้นทำงานอยู่กับพระเจ้าอาเล่าปี่ซึ่งใครๆก็รู้ว่าพระเจ้าอาเล่าปี่นั้นถือได้ว่าเป็นเสาหลักที่ค้ำราชวงศ์ฮั่นอยู่ดังนั้นข้าคิดว่าชาติบ้านเมืองแผ่นดินฮั่นมีความสำคัญกว่าครอบครัวของตระกูลจูกัดเป็นยิ่งนักอยากจะขอเชิญให้พี่จูกัดกินนั้นมาทำงานอยู่กับท่านเล่าปี่กับข้าซะดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะที่ควรจูกัดกินได้ยินเช่นนั้นแหละครับก็รู้สึกงงแล้วก็รู้สึกประหลาดใจเป็นยิ่งนักละครับเพราะว่าตัวเองนั้นมาเพื่อทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้จูกัดเหลียงขงเบ้งนั้นไปทำงานกับซุนกวนเหตุไฉนกันเล่าตนเองนั้นถูกเกลี้ยกล่อมกลับ <laughs> ให้ไปทำงานกับเล่าปี่เนี่ยนะครับดังนั้นจึงมิได้เจรจาอะไรต่อไปจึงได้เดินทางแยกย้ายกันกลับเพื่อทำการพักผ่อนต่อไปหลังจากนั้นครับจูกัดกินก็ยังไม่พักผ่อนเต็มที่ละครับขอไปพูดคุยกับท่านจิวยี่เพื่อไปรายงานต่อผลการเจรจาที่มีต่อขงเบ้งก่อนหน้านี้จูกัดกินบอกไปยังจิวยี่ละครับว่าไม่สำเร็จท่านจิวยี่ขงเบ้งนั้นแทนที่ว่าจะมาอยู่กับพวกเราหากแต่ว่าขงเบ้งยังขอให้ข้าจูกัดกินไปทำงานกับเล่าปี่ซะนี่กระไรโอ้เรื่องราวมันก็เป็นชะนี้แลท่านจิวยี่จิวยี่บอกว่าเอาแล้วท่านจูกัดกินคิดอย่างไรอยากไปทำงานกับเล่าปี่หรือไม่จูกัดกินหันไปบอกจิวยี่ด้วยปากที่สั่นเลยทีเดียวละครับบอกว่าท่านจิวยี่ข้าทำงานอยู่ในกังตั๋งตระกูลซุนมีบุญคุณกับข้าข้าจะละทิ้งไปได้อย่างไรไม่มีทางหรอกจะขอทำงานอยู่ที่งอกก๊กกังตั๋งนี้ต่อไปจิวยี่ก็ขอบคุณจูกัดกินแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจิวยี่จะจัดการให้เองมาบัดนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับจิวยี่นั้นมีความอาฆาตมาดร้ายต่อขงเบ้งเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวละครับกำลังหาหนทางในการจัดการแล้วก็ปราบขงเบ้งให้อยู่หมัดในเมื่อดึงมาเป็นพวกไม่ได้จิวยี่ก็จะใช้ไม้แข็งกับขงเบ้งแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวกำลังมีความน่าสนใจแต่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามใน อี พี ต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับที่ติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วอย่าลืมมาพบกันในการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับผมอาจารย์มิกในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ